ฉนวนความร้อน miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับรายการเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณนะครับ ในช่วง Better Your Home นะครับวันนี้จะมาพูดคุยกับวิทยากรรับเชิญในรายการจากบริษัท miccell จำกัดนะครับ คุณวิศรุเจริญการเด็ดสวัสดีครับ คุณวิศรุครับนะนะวันนี้พูดคุยเกี่ยวเรื่องฉนวน
สวัสดีครับอาจารย์
Cooly Cool DIY
ครับ
เออความจริงก็ DIY มามาตลอดนะแต่นี่มาพูดถึง
ใช่ครับ
Cooly Cool DIY เป็นยังไง
ครับฉนวน Cooly Cool DIY เนี่ยนะฮะก็คือเป็นฉนวนยุคใหม่ที่วางขายตามร้าน
อืม ทั่วไป
ค้าวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะแล้วก็ร้านยุคใหม่ประเภท
อืม
modern trade
อืม
ทั่วไป
อย่างเช่นอะไรนะบุญถาวร
ใช่ครับคุณถาวรหรือว่า
มีใช่ไหม
Homework ลักษณะนี้นะฮะเราจะมีวางขายอยู่
อืมอืมอืม อืม
ครับสามารถที่จะผู้ซื้อสามารถเดินเข้ามาแล้วก็ซื้อของแล้วก็หิ้วกลับไป แล้วก็กลับไปทำได้เองที่บ้าน
อืมคือคือมีลักษณะยังไงหมายถึงว่าเป็นนะเป็นม้วนเป็นแผ่นเป็นคันรถเป็นแพ็คเป็นอะไร
อืมคงคงไม่ใช่คารถอาจารย์
เออเออ
นะฮะ
เล็ก
ลักษณะของตัวนี้ลักษณะการใช้งานแล้วกันนะ
ๆอืมเป็นเป็นใช้งานยังไง
ลักษณะการใช้งานของฉนวน Cooly Cool ตัวนี้เราตัดมาสำเร็จรูปนะตัดมาสำเร็จรูปให้เข้ากับลักษณะของการใช้งานจริงนะฮะ
อืม อืม
ทีนี้เราก็จะมีรหัสสินค้าแล้วก็มีขนาดหลายๆ
อืมอืม
ขนาด นะวันนี้ผมขอกล่าวสัก 4-5 ขนาด
อ้าวก็
ที่ที่เป็นมาตรฐานนะฮะก็คือ
อ่าอ่าอ่าครับ
Cooly Cool ขนาด 60 เซนกว้าง 60 ยาว 60 เซน
อ๋อโอเค
นะฮะความหนาที่ 5มิลลิเมตรอันนี้จะเป็นความหนามาตรฐานและขนาดมาตรฐาน
อ่าอ่า อืม
ที่เราใช้กับแผ่นฝ้า T-bar
อันนี้เอาไปวางข้างบนได้เลยใช่ไหม
วางบนแผ่นฝ้า T-bar ได้เลยนะฮะวิธีการง่ายๆก็คือว่าเวลาที่เราซื้อฉนวนตัวนี้ไปปุ๊บ
อ๋อครับอืม
จะอยู่ในบรรจุอยู่ในแพ็ค packing packaging นะเป็นห่ออยู่แล้ว
เป็นห่ออยู่แล้ว อ่า
ห่อนึงเนี่ยมีทั้งหมด 20 แผ่น
ไม่ต้องไปตัดเลยใช่ไหม
ไม่ต้องตัดครับเราจะตัดมาขนาดเท่ากับแผ่นฝ้าเลย
อ๋อครับ อืม
นะก็ไปถึงก็ถ้าเป็นฝ้าเก่าที่เรายังไม่ได้ติดฉนวนใช่ไหมฮะเราก็ยกฝ้าเก่ามาทำความสะอาดปัดกวาดทำความสะอาดเช็ดถูให้สะอาด
อืมอืม
เสร็จแล้วเราก็เอาฉนวนตัวเนี้ยวางข้างบน
ข้างบน
นะเราใช้เขาเรียกแม็กยิงฝ้า
อ๋อ
ตัว
ลูกแม็ก
ยิงลูกแม็กใช้แม็กยิงหรือว่าอาจจะใช้กาวกาวใช้กาวยางก็ได้ทานะสองด้านสักมุมไม่ให้มันขยับตัวแล้วก็วางไว้พอมันแห้งปุ๊บก็ยกแผ่นฝ้าขึ้นไป
อ๋อครับ ครับ อืมอืมอืม ครับ
นะก็จะมีประสิทธิภาพในการกันความร้อนจากฝ้าเพดานแล้ว
เอ๊ะอย่างนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดเราทิ้งฝ้าเดิมไปได้ไหมเอาแผ่นนี้ไปวางเลยได้ไหม
แผ่นนี้วางแผ่นนี้วางเลยมันจะไม่มีน้ำหนักเนื่องจากว่าตัวฉนวน
อืม
Cooly Cool เนี่ยมีน้ำหนักเบา
อ
เราไม่มีความหนาเราใช้เป็นโครงสร้างที่เป็น
๋อคือ
closed cell คือเซลล์ปิดไม่จำเป็นต้องใช้ความหนาเพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องเกาะติดกับแผ่นฝ้า
อืมอืม ก็คือเกาะติดฝ้าเดิม อืม
ใช่ครับเกาะติดกับแผ่นฝ้าเดิมนะฮะ
อ๋ออย่างนี้ก็ถ้าเกิดมียิปซัมอยู่แล้วเนี่ยนะ ก็ไปติดเท่านั้นเอง
ติดได้เลยนะฮะแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งบ้านใหม่บ้านเก่า
อืม
อย่างบ้านใหม่เราดีไซน์ปุ๊บเราจะติดจากข้างล่างเสร็จแล้วเรายกขึ้นไปเลยตอนตอนเริ่มทำบ้าน
อืม
แต่ถ้าบ้านเก่าเสร็จแล้วเรามาซ่อมแซมทีหลังก็ได้
อืม
ใช่ไหมฮะสามารถทำตรงนี้ได้
สมมุติแผ่นฝ้าเดิมมันมันพังไปแผ่นหนึ่ง
ครับ
แต่ฉนวนมันยังอยู่
ฉนวนยังอยู่
ยก ยกฉนวนนี้ไปได้ไหมยกฉนวนอันแผ่นนี้ไปใช้อันใหม่ได้ไหม
ได้ครับได้
อืมอืม
ได้ครับฉนวนถ้าฉนวนไม่ฉีกขาดไม่มีปัญหา
อืม
นะฮะเพราะฉนวนที่มีความเอ่อโครงสร้างของเขาเนี่ยเขาจะเหนียวแล้วก็มีความยืดหยุ่นตัวสูงอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือตัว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 แรก
อืม ที่หนาห้ามิล
ก็คือที่หนา5มิลก็คือตัวแพ็คแพ็คที่เป็นแพ็คลักษณะ
ครับ
20 แผ่นนะฮะความหนา
อืม
5 มิลหนากว้าง 60 60ใช้กับแผ่นฝ้า
หกสิบหกสิบ
T-bar
อ่าโอเค
นะตัวที่ 2 ที่เราดีไซน์มาก็คือขนาดหน้ากว้าง 60 กันแต่ยาว 20 เมตร
โอ้อย่างเป็นม้วนโอเค
เป็นม้วนเป็นม้วนนะฮะตัวนี้เราเอาเอามาดีไซน์ให้ใช้กับแผ่นฝ้าเรียบนะฮะหรือว่า
อื
อ่า
ม
เอามาตัดก็ได้นะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วเราดีไซน์มาเพื่อใช้กับแผ่นฝ้าเรียบคือตัดยาวเลยเมตรยี่สิบเมตรยี่สิบแล้วก็วางบนแผ่นฝ้าเรียบนะฮะ
ครับ อืม อืม ครับ
ติดกาวเหมือนกับแผ่นฝ้า T-bar แล้วก็ยกขึ้นไปเหมือนกัน
อ๋อ
หรือกรณีที่เป็นบ้านใหม่นะฮะเราใช้แผ่นฝ้าวางกับพื้นแล้วติดฉนวนติดกาวกับฉนวนกับแผ่นฝ้าเรียบเสร็จแล้วยกขึ้นไป
ครับ อืม
ตีใช้สกรูนะฮะยิงแล้วก็ติดกับตัวโครงคร่าวได้เลย
คือเวลาตัดเนี่ยใช้คัตเตอร์ก็ได้ได้
ใช้คัตเตอร์ ใช้คัตเตอร์ใช่ครับใช่
DIY จริงๆเนาะ DIY จริงๆนะคือถึงยาว
นะฮะ
20 เมตร สมมุติว่าวืดไป 3 เมตร ก็ตัดที่ 3 เมตร
ตัดได้ครับ
แล้วก็ไปยึดกาวยึดแม็กยึดอะไรได้เออ
ใช่ครับใช่
ปกตินะฮะ
นะฮะแล้วก็ตัวตัวที่ขายดีมาก
อืมอืมอืม
นะฮะในบ้านจัดสรรจะใช้เยอะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วบ้านเราเนี่ยจะใช้กันเยอะก็คือตัวที่วางบนแป
อ๋อครับครับ
นะซึ่งเราเรียกว่าแผ่นสะท้อนความร้อน แต่แผ่นสะท้อนความร้อนของเราเนี่ยเราจะแถมเนื่องจากบริษัทเราขายฉนวนอาจารย์
อืม โอเคครับ
เราก็จะแถมตัวฉนวนหนา 2มิลลิเมตรเนี่ยเคลือบให้ด้วย
อืม ครับอืม
นะแล้วเอาไปวางบนแปแล้วเสร็จแล้วก็วางหลังคาทับหลังคาประเภทโมเนียทุกชนิดวางได้เลยนะฮะตัวที่
อืม โอเคนี่คือตัวที่สาม
3 ตัวที่ 4นี่ฮะเราเรียกว่า
ครับ ตัวที่สี่
Cooly Color
อืมอืม อืม
Cooly Color ตัวเนี้ยเราดีไซน์มาให้มันเป็นสีขาว ใช้สำหรับติดใต้แผ่นฝ้า
โอเคใต้ใต้ใต้
ใต้นะตัวตัวบนนี่ติดบนใช่ไหม
นะฮะอันนี้
ตัวนี้ติดใต้แผ่นฝ้ากรณีที่เกิดบ้านหลังนี้เก่าแล้ว
ครับ
แล้วแผ่นฝ้า T-bar เก่า แล้วต้องการจะติดฉนวนความร้อน
อืม อืมอืมอืม
แล้วไม่ต้องทาสี เราก็ติดใต้แผ่นฝ้า
โอเค ครับ
ก็จะเป็นลักษณะ two in one คือกันความร้อนแล้วไม่ต้องทาสีฝ้าก็ใหม่กลับมาใหม่ได้ด้วย
เออ สีก็ไม่ต้องใช้โอ้
ใช่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับนะตัวตัวตัวอีกตัวหนึ่งที่เราใช้เรามาเข้าอยู่ในส่วนของ DIY ก็คือเขาเรียกว่า Cooly Sound
โอ้ครับ
นะฮะ Cooly Sound ตัวนี้เป็นการแก้ไข
อืม
เสียงก้องเสียงสะท้อนในเบื้องต้น
อืม ครับ
สำหรับห้องที่เราต้องการที่จะดูเป็นลักษณะสร้างห้องเป็น home theater เล็ก ๆ ในบ้านเรานะฮะอาจารย์
อืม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 
บางทีเสียงเพดานมันก้องจากเพดานเราก็สามารถเอาตัว
ครับ
ฉนวน Cooly Sound ตัวนี้ไปใช้ได้
โอ้ครับ
นี่คือเบื้องต้น 5 ตัวที่ผมแนะนำเป็นตัวมาตรฐานที่เราวางขายอยู่ในร้านวัสดุก่อสร้าง
ห้าตัว ห้าตัว เป็นคูลิคู DIY
ใช่ครับ
มีจำหน่ายในบุญถาวรเนี่ยนะ
ครับ
แล้วมีที่ไหนอีกไหมนอกจากบุญถาวร
บุญถาวรโฮมเวิร์กแล้วก็ร้านวัสดุก่อสร้างทั่วประเทศไทย
ครับน่า
นะไม่ว่าจะเป็นภาคต่างจังหวัดและกรุงเทพมีหมด
โอ้เยี่ยมมากเลย
ครับผม
วันหลังต้องเชิญอีกนะฮะ
ได้ครับยินดีครับอาจารย์
ถ้าใครได้พบเห็นนะฮะ คุณวิษณุเนี่ยความจริงปกติไม่เคยเปิดเผยหน้าเนาะ
ครับ อืม
FM ก็ 17 เท่านั้นนะแล้วก็
ได้ยินแต่เสียง ครับ
ตอนนี้เราเปิดเผยแล้ว
มีอยู่คนหนึ่งนะเคยจัดกับผมชื่อสำเริงฤทธิ์พิงคนนี้หล่อ
ครับ โอ้โหคนนี้ คนนี้ดังมากเลยนะต้องเปิดฟังรายการนะครับ
คนนี้หล่อ ครับอาจารย์
วันนี้รายการเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ ต้องติดตามนะครับ อย่าลืมเปิดช่องไปไหนเป็นอันขาดนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท miccell จำกัดโทร 02 380 6960ถึง1